ดูครับวันนี้มาเก็บลิ้นจี่ครับวันนี้ นี่โอ้โหลิ้นจี่เท่านั้นเลยครับนี่ฝุ่นเก็บจากสวนที่นครพนมครับวันนี้ ดูครับโอ้โห เฮ้ย ดกมากครับสดๆจากสวนในวันนี้ครับพิกัดครับวันนี้เรามาที่ จังหวัดนครพนมครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับวันนี้มาชมสวนลิ้นจี่นะครับ แค่บางส่วนโอ้โหสร้างผลผลิตเยอะมากวันนี้เราไม่เก็บครับ เรามาจากกาฬสินธุ์มาเก็บพื้นที่เลย นะ เก็บอย่างนี้ครับ เป็นการแต่งกิ่งไปด้วยหักได้บอกว่า เห็นป่ะ หักเลยไหม นี่ครับโอ้โหนี่ คือเป็นการแต่งกิ่งแล้วก็จะหัก เอาใส่รถเลยนะครับรถเราจอดตรงนู้นรถเราจอดตรงนู้นนะครับ นี่ครับโอ้โห ถ้าปีนก็คงไม่ไหวครับเป็นการแต่งกิ่งด้วย ดูลูกมันครับ ดูลูกเขาโอ้โหเยอะๆครับเยอะ มาครับช่วยกันครับวันนี้พันก็แพงครับ นี่ อันนี้ถือว่าเก็บชุดที่สองแล้ว ครับนี่ เราค่อยมา จัดปลายของมัน โอ้โห แถว นครพนม มัน จะออกกิ่งอ่อนประมาณกี่วันนะครับแต่กิ่ง
ก็ประมาณเดือน
เดือนหนึ่งครับโอ้นะครับ เดือนหนึ่งก็จะ แตกกิ่งอ่อนนะครับ
ดินมันให้
ครับวันนี้เรามาที่พิกัดอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับแหล่งลิ้นจี่ครับ วันลิ้นจี่โลก ตรงกับวันนี้แหละครับวันที่เรามาวันที่ 25 เมษายน 2568 ของทุกปีนะครับครับวันนี้เรามาหาคุณน้าครับโอ้ปลูกเยอะเหมือนกันครับมาทุกปีนะครับนี่ครับผู้ที่ริเริ่มทำให้ลิ้นจี่ฝั่งหนองสีนะครับมีก็นี่ครับมาเอาจากต้นพันธุ์ดูครับดูสวนของท่านมาแค่นี้ครับ ทำเงินได้หลักหมื่นเลยนะครับ หมื่นต่อปีไหมครับ
ได้อยู่
ครับ
จริงๆจริงๆนะของเขาเนี่ยเยอะ ที่บ้านนี่ส่วนเล็กๆส่วนเล็กจะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณน้าครับไอ ชื่อเรียกสั้นๆครับคุณตา
ตาเปลี่ยน
คุณตาเปลี่ยนนะครับคุณตาเปลี่ยนเป็นคนที่นี่เลยไหมครับ
ตาเปลี่ยน ผมเป็นคนสุรินทร์
เป็นคนสุรินทร์ <laughs> มาเอาเป็นคนสุรินทร์มาแต่งงานที่กี่ปีแล้วครับ
<laughs> ผมคนสุรินทร์ ใช่มาแต่งงานอยู่นี่ประมาณ เกือบ40 ปีแล้ว
ครับไอตอนมาแต่งลิ้นจี่มันมีอย่างนี้ไหมครับลิ้นจี่
ก็ ตอนนั้นยังไม่บูมเหมือน ทุกวันนี้
ยังไม่บูม
ใช่ใช่ใช่มันเพิ่ง
ตอนมายังไม่โต
ยังขยายพันธุ์ยังไม่ทั่วถึง
ยังไม่ทั่วถึงครับ
ก็มาขยายพันธุ์ทั่วถึงก็ช่วงประมาณ10 กว่าปี20 ปีนี่แหละ
คุณตาเปลี่ยนมาอยู่ที่นี่ได้ยินว่าท่านดำรงตำแหน่งหลายตำแหน่งด้วยเคยเป็นอะไรมาบ้างครับอยู่ที่นี่
โอ้เยอะ
เยอะมากเลย
<laughs>
ผู้ใหญ่บ้าน
แต่ระดับแรกก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน ปัจจุบันครับปัจจุบัน
ก็เป็นประธานสภา
ครับ อันนั้นคือมาอยู่
สมาชิกอบต.
เป็นเขยนครพนมแต่มาเห็นลิ้นจี่แล้ว ถามจริงวิธีปลูกหลายจังหวัดบอกว่าปลูกยากมากครับ ที่นี่ปลูกง่ายไหมครับลิ้นจี่ครับ
อยู่นี่ปลูกง่าย
ดูลูกมันดูลูกมันครับโชว์ลูก คุณตาเปลี่ยนครับวันนี้โอ้โชว์ลูกนะครับท่านทำหลายอาชีพนะครับอันนี้คือ อาชีพเสริมนะครับ <laughs> นี่มีแต่รุ่นนี้นะครับ เมื่อเช้านี้ก็มีคนมาสั่งที่บ้านนะครับสั่งเยอะมากเลย ที่นี่เขาขายกิโลละเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้า บางปีมันก็ไอ้นั่นแต่อยู่นี่ประมาณ
อ๋อ
60 บาท
60 บาท
ปีนี้60 บาทปีนี้60 บาท
ครับที่อื่นเห็นขายกิโลละ100นะครับ
แต่บางที่ บาง